สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพ็ญพนิษฐ์นะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio นะครับช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ครับ Car Online นะครับขับให้ได้ไปให้ถึงนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับคันนี้ครับ Mitsubishi Expender Cross นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรแตกต่างกันทั้งภายนอกนะครับภายในมีความเปลี่ยนแปลงไหมภายนอกเนี่ย มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิม ปรับปรุงเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง รวมไปถึง feeling ในการขับขี่นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาดูดีกว่าครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้อยู่กับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพ็ญพนิษฐ์นะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับนอกจากที่ YouTube แล้วเดี๋ยวเราก็จะแชร์ไปที่ Facebook นะครับของทาง Car Online เช่นเดียวกันนะครับ ก็วันนี้นะครับกำลังขับเจ้าคันนี้อยู่เลยครับ เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเราอย่างดีเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ก็คือตัว Mitsubishi Expender Cross นะครับ Expender Cross นะครับพูดชื่อหลายคนก็อาจจะงงๆ เอ๊ะ ก็มี Xpander แล้วทำไมมี Cross ออกมาอีก พูดง่ายๆนะครับสำหรับตัว Xpander Cross เนี่ยมันจะเป็นรถในสไตล์ crossover นะครับอยู่ในกลุ่ม Mini MPV นะ พี่ใหญ่ของเขาอย่างตัว Space Wagon ตอนนี้ก็ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะครับก็อยู่ในกลุ่มรถเล็กนะครับเป็น Mini MPV นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาด 7 ที่นั่งของทาง Mitsubishi อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะย้อนกลับไปตรงที่ผมทิ้งไว้ว่าอ้าวทำไมมันมีชื่อ Cross ต่อท้าย Cross เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือ crossover นะครับมีเพิ่มออปชันอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกเยอะมาทีเดียว แต่จุดที่เขามีการเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้เป็นจุดเด่นหลักๆนะครับ ก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ มีการปรับโช้คอัพแล้วก็สปริงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสูงกว่ารุ่นเดิมอีก 20 มิลลิเมตรทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แม้ว่าจะดูตัวเลขอาจจะไม่เยอะ แต่ก็ถือว่ามันช่วยในเรื่องของการขับลุยไป มันไม่ถึงกับขนาดขับเข้าออฟโรดนะ เหมือนพูดง่ายๆว่าทางดินดำนะครับ ดินดำทางกรวดทางดินแดงอะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขับไปโดยที่จะไม่ต้องห่วงว่าท้ายไม่ใช่ท้าย ท้องรถมันจะไปครูดอะไรกับอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ก็ช่วยยกขึ้นมาอีก 20 มิลลิเมตร นอกจากนั้นแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปช่วงนี้ฤดูฝน หลายท่านนะ เจอกับการที่จะต้องขับรถลุยน้ำท่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วมขังปกติน้ำรอการระบายอะไรต่างๆ อันนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการขับลุยน้ำท่วมได้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเอาไปลุยได้นะ แต่ไม่ถึงกับหนักมาก ผมจะเรียกมันแบบ lightweight นะ รุ่น lightweight คือน้ำหนักเบานิดนึงนะ แบบไม่ต้องแบบทางออฟโรดจ๋าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะ ว่า VTR ที่ผมไปถ่ายกันมาเนี่ยลุยกันแบบไหนนะ ลุยทางฝุ่นได้นะ แต่ไม่ถึงกับ ลุยแบบจัดๆนะครับ เครื่องยนต์ครับสำหรับตัว Mitsubishi ตัวนี้นะครับ ยังใช้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะก็คือขนาด 1.5 ลิตรนะครับ 105 แรงม้านะครับ แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับ อาจจะดูมันน้อยไปหน่อย ผมก็ต้องบอกว่าแรงม้ามันอาจจะไม่ถึงกับปรู๊ดปร๊าดมากนะ ออกตัวอาจจะมีการอืดนิดนึง แต่ว่าพอลอยตัวแล้วผมยังยืนยันคำเดิมเป็นรถที่ขับสนุก นะครับ ตรงนี้นะ 105 แรงม้า ถ้าอยากได้อะไรจากรถคันนี้ ผมบอกว่าอยากได้ ให้มันแรงมากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ช่วงล่างนะถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Mitsubishi Xpander ตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แล้วคือตัวธรรมดาพอมาเป็นตัว Cross แล้วเนี่ยจุดเด่นของช่วงล่าง แม้ว่าจะยกขึ้นมาสูงถึงอีก 20 มิลลิเมตรเนี่ย รถก็ยังให้ความรู้สึก firm นะครับไม่กระด้าง นะครับไม่กระด้างนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทางโค้งต่างๆ การขับลุยต่างๆ ช่วงล่างแน่นหนึบนะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับที่จะนุ่มนิ่มนวลเกินไปนะเซตมาได้เหมาะกับที่ผมชอบทีเดียวเลยนะ ช่วงล่างแบบนี้นะครับ ไปลองขับดูนะอันนี้ถ้าไม่เชื่อผมนะครับ การซับแรงนะครับ สังเกตจากน่องแล้วก็ช่องท้องว่ามันมีการสั่นสะเทือนขนาดไหนหรือเปล่า สั่นน้อยมากนะ คือขับยาวๆแล้วไม่เหนื่อยนะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการขับรถทางไกลได้นะฮะอันนี้ลองไปใช้ได้นะครับ เทคนิคในการทดสอบรถอย่างหนึ่งที่ผมได้มานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ ไม่ได้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ การเบรกต่างๆ ก็ให้ความมั่นใจได้ control รถได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น rack and pinion นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ เสริมเข้ามาช่วยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แต่ก็ให้ความรู้สึก firm ควบคุมรถง่ายนะครับ การเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแม่นนะสำหรับตัวนี้ รัศมีวงเลี้ยวนะครับอยู่ที่ 5.2 เมตรนะครับ ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะกลางๆนะครับในการกลับรถนะครับ ตรงนี้มันจะมีประโยชน์ตรงไหนก็คือ การ กลับรถในที่แคบนะรัศมีวงเลี้ยวต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้เป็นจุดเด่นอะไรของเขานะครับ การเก็บเสียงไปในห้องโดยสารตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ100นิดๆนะก็ถือว่าเก็บเสียงเสียงลมปะทะแม้ว่าจะเป็นรถ crossover แต่เสียงลมที่ปะทะเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยนะครับก็ยังทำได้ดีเก็บเสียงได้เงียบทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะครับสำหรับในเรื่องของเครื่องยนต์บอกไปแล้วนะครับเบรกช่วงล่าง นะก็ให้มาค่อนข้างจะเยอะส่วนอุปกรณ์ต่างๆนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ระบบส่งกำลังของ Mitsubishi Expender Cross นะครับก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ4 สปีดนะครับโดยที่คันเกียร์นะครับจะมีตำแหน่ง P R N D 2 แล้วก็ L นะครับตรงนี้การเปลี่ยนเกียร์ของตัว Mitsubishi Expender Cross นะครับก็ทำได้นิ่มนวลทีเดียวนะครับการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบส่งกำลังของตัว Expender Cross ครับ ทีนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับสำหรับตัว Expender Cross ว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมบ้างครับด้านหน้าเราจะเห็นอย่างเด่นได้ชัดเลยนะครับว่าจะเป็นกันชนหน้ากระจังด้านหน้ารวมไปถึงไฟหน้าแบบใหม่นะครับแล้วก็ตัว fog lamp แบบใหม่นะไฟตัดหมอกแบบใหม่นะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับเป็น LED เข้ามาให้นะครับในตัวไฟหน้านะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นแบบ Cross Design นะครับตามแบบฉบับของทาง Mitsubishi นะครับ เราก็จะมีการเพิ่มการ์ดกันชนนะครับสีดำๆเนี่ยนะครับการ์ดกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเช่นเดียวกันนะทีนี้เราก็จะไล่มาทีละอย่างนะครับ นะครับเราก็จะมาเพิ่มตัว ซุ้มล้อนะครับก็จะมีการ์ดเพิ่มเข้ามาให้ดูมันเป็นความแข็งแรงบึกบึนนะครับรวมไปถึงครับ ล้อนะครับเป็นลายใหม่นะครับล้ออลอยขนาด 17 นิ้วนะครับของเดิมรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 16 นะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนมาเป็นใช้ยางขนาด 17 นะครับรวมไปถึงแม็กลายใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามี part รอบคันกันชนรอบคันเลยนะครับที่เป็น ติดเข้ามาให้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นชิ้นด้านพวกนี้นะครับสิ่งที่จะเห็นว่าความแตกต่างอีกอันหนึ่งของตัว Expender Cross ก็คือ Roof Rack นะครับที่มีติดมาให้นะครับตัวเดิมไม่มีให้อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงความเป็น crossover นะครับของตัว Xpander นะครับเสาอากาศครับเปลี่ยนมาเป็น shark fin นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็น shark fin ดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นรถที่สามารถลุยได้แต่ก็ยังแฝงด้วยความหรูหรานะครับ กันชนด้านหลังก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับตัวสีดำนะครับข้างหลังนะครับ ที่เก็บของนะครับเบาะแถว3สามารถพับได้นะครับแล้วก็เกือบราบทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวอีกอันนึงนะครับที่เปลี่ยนมาแต่ว่ามันจะอยู่ข้างล่างนะอาจจะต้องก้มไปนิดนึงนะก็คือตัวยางอะไหล่นะครับเป็นแบบเต็มเลยนะครับล้อมาแบบไหนก็จะมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับพร้อมด้วยล้ออลลอยด้วย นะ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมในเรื่องของที่เราสามารถจะเห็นได้ภายนอกนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวรถนะครับก็มี ground clearance ที่สูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างนะครับโช้คอัพแล้วก็สปริงนะครับ มีการ set up ใหม่อะไรต่างๆทำให้รถเนี่ยสูงกว่ารุ่นเดิมขึ้นมาอีก 20มิลลิเมตรมิติตัวถังนะครับ ในรุ่นของ Mitsubishi Expender Cross นะครับ มีมิติตัวถังภายนอกยาว 4,500มิลลิเมตรนะครับ กว้าง 1,800มิลลิเมตรแล้วก็สูง 1,750 นะฐานล้อนะครับ เท่าเดิมนะ 2,775มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของช่วงล้อนะครับ คู่หน้า 1,520มิลลิเมตรแล้วก็คู่หลังนะครับ 1,510มิลลิเมตรนะครับ ground clearance นะครับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ กลายเป็น 225มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ ตัว Cross เนี่ยจะยาวขึ้น 25มิลลิเมตรแล้วก็กว้างขึ้น 50มิลลิเมตรนะครับ สูงขึ้น 50มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถคุมวิทยุด้วยได้นะครับ จากที่มือนะครับนิ้วโป้งฝั่งซ้ายเนี่ยก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็สามารถเลือกสถานีได้ เลือกโหมดได้นะครับว่าจะเป็นวิทยุเป็น USB เป็นบลูทูธหรือว่าจะเป็น CD นะครับ ตัวนี้สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง แต่ว่าอันเนี้ยคุณจะต้องไปลิงก์กับระบบ NFC เนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับเอา Android จะเหมาะกับ Android มากนะ เพราะว่า Apple ไม่มี NFC นะครับ ก็ลิงก์กันปุ๊บเนี่ยคุณก็จะสามารถสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้นะ ผมชอบเล่นมากทริปที่แล้วเนี่ยผมเล่นกับคุณโจ๊กนะ ให้ Google Assistant เล่าเรื่องตลกให้ฟัง ตลกจริงๆครับ ลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านขวานะครับจะเป็น Cruise Control นะครับ สามารถเพิ่มลดความเร็วล็อกความเร็วได้นะ แล้วก็ปุ่ม Cancel ตรงนี้มา ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งขวาที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ พวงมาลัยนะครับ ขึ้นลงได้เข้าออกได้ คือปรับได้สี่ทิศทางนะสำหรับพวงมาลัยนะครับ หน้าจอนะครับที่แสดงจะมีวัดรอบอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ตัวความเร็วอยู่ด้านขวา ตรงกลางจะเป็น Information นะ ภายใต้เข็มทั้งวัดรอบแล้วก็ความเร็วจะเป็นลาย Kevlar ซ่อนอยู่ข้างในนะ ตัว Information นะครับอยู่ตรงกลางบอกตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะมีบอกได้ถึงระยะทางที่วิ่งมา trip A trip B นะครับ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้คร่าวๆนะครับ การกินน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้นะครับ แล้วก็จะมีตัวรูปใบไม้ที่แสดงถึงความประหยัดน้ำมันรวมไปถึงการโชว์ระยะเวลาที่จะต้องเข้าไปรับการบริการที่ศูนย์บริการนะ จะมีบอกทั้งระยะทางที่เหลือ แล้วก็จำนวน เวลาว่าเหลือกี่เดือนนะครับ อันนี้แอร์นะครับเป็นระบบหมุนนะครับ ก็สามารถคุมได้พัดลมอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ปรับ ร้อนเย็นได้นะครับ มีฮีตเตอร์ด้วยนะ USB จะมีอยู่แค่จุดเดียวเองเสียดายไปหน่อยมีแค่จุดเดียวนะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ใช้ front นะครับ ตัว front end นะวิทยุนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น power outlet นะครับตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยช่องมีช่องวางนี่สามารถเอาโทรศัพท์ไปวางได้นะ คุณเสียบชาร์จมาแล้วคุณก็โทรศัพท์วางไม่เกะกะนะ แล้วก็ด้านข้างนี่นะ นี่มีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับ มีช่องเล็กๆ เก็บของกระจุกกระจิกได้นิดนึงนะครับ คุณผู้หญิงชอบ มีช่องวางของอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้2ฝั่ง แล้วก็ตรงกลางเป็นช่องเก็บของ มีชั้นวางเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะทีเดียวนะ ตรงด้านข้างนี่ก็จะมีที่วางแล้วก็มีเก๊ะเปิดออกมานะครับ นะครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะครับ การใช้สีภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าดู ให้มันรู้สึกหรูหราแล้วก็สามารถที่จะบึกบึนไปได้ด้วยนะ เรียบหรูแข็งแกร่งนะ สีเสา A เนี่ยใช้เป็นสีครีมรวมไปถึงหลังคานะครับ แล้วก็ตรงนี้มาจะเป็นสีออกเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีสีเงินตัดมานะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลตรงคอนโซลนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็เดินได้ใช้วิธีการปั๊มแบบเดินได้ก็ทำให้มันดูหรูหรานะครับ แผงข้างนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ พลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง แล้วก็คันเกียร์ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางมี overdrive มาให้ด้วย เบรกมือเป็นเบรกมือปกติเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ผมเพิ่งนึกได้อย่างนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแถว2นะ ผมมีที่ซ่อนของให้อยู่ใต้เบาะคนนั่งข้างนะครับ มีกล่องวางเป็นบล็อกอเนกประสงค์นะ แต่ว่า maximum ไม่เกิน2กิโลนะครับ ผมวางรองเท้าไว้นะครับ ใครอยากเอาของมาซ่อนเนี่ย ไว้ตรงนี้นะ คุณอย่าให้แฟนคุณเห็นนะ เดี๋ยวคุณจะซ่อนของไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลืมบอกไปอีกอันหนึ่งนิดนึง แผงข้างประตูนะครับ รถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่มีช่องวางแก้วน้ำเยอะมากนะ ตอนหน้าตอนนี้ที่ผมนับได้เนี่ย 8 จุด ด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างก็3ตรงกลางอีก2นะ เป็น8แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าจะมีกี่จุดครับ เรามาดูกันแถว2ดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างประตูเปิดมาอันนี้จุดหนึ่งที่รถสูงขึ้นอีก 20 มิลลิเมตรเนี่ยก็ทำให้การก้าวขึ้นรถเนี่ยทำงานได้สบายมากขึ้นนะครับ แถว2นี่มีแอร์ราวด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มพัดลมได้แรงพัดลมได้แต่ปรับความเย็นไม่ได้นะต้องอยู่ข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็น พัดลมพื้นที่ติดเพิ่มเข้ามาให้มีหมอนรองศีรษะนะดึงขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนผมขออนุญาตนะครับ นี่ มีที่เท้าแขนด้วยนะอันนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ legroom ก็เหลือๆนะเหลือๆสำหรับ legroom นะเหลือๆแล้วก็ headroom เนี่ย เป็นรถมินิ MPV กว้างทีเดียวเลยนะครับอันนี้มา มีนี่ด้วย ตรงกลางใครว่านั่งไม่ได้นั่งได้เพราะส่วนหนึ่งนี่ นะครับ เอา belt มาแล้ว ลาก belt มาคาดได้นะตรงกลางก็กลายเป็นรถ7ที่นั่งอย่างแท้จริงเลยเพราะว่า ตามกฎหมายกำหนดจริงๆแล้วต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะครับแนะนำเลยนะครับอันนี้ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ข้างหน้ามีที่วางแก้วไปแล้ว8จุดด้านข้างตรงประตูเนี่ยมีฝั่งละ3นะครับ8บวกกับ6นะครับเป็น14จุดแล้วนะครับ14จุดแล้วนะสำหรับที่วางแก้วอ่ะเดี๋ยวไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแถว3นะครับว่าผมจะเดินขึ้นลงเป็นยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถว3กันนะครับแถว2นะครับเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบแบ่งส่วนนะก็คือ 60-40 นะครับก็จะมีตัวโยกอยู่ด้านข้างเบาะนะครับพับแล้วก็มันจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งก็ทำให้ก้าวขึ้นรถเนี่ยได้สบายขึ้นนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งแถว3ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง แถว3เนี่ยผมแนะนำนะ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆเลยนะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เอนมาอีกนะเพราะถ้าเกิดจริงๆอ่ะมันจะต้องเอนนิดนึงแต่ว่าแถว3เนี่ยมันเป็นเบาะฟิกนะครับแล้วก็มีที่ รองคอได้นะขออนุญาตนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยแถว3จริงก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันตอนพับแถว3นะตรงนี้เหมาะกับ เด็กๆเลยนะผู้ใหญ่นั่งยาวๆแล้วเมื่อย นะครับ มาดูกัน ตรงแถว3เลยนะครับ ดูกันตรงแถว3เบาะพับเบาะนิดนึงนะครับดึงเอานะครับใช้ดึงเอานะครับ นะครับอันนี้อาจจะติดเบาะข้างหน้าอ้อไม่ติดนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะเพิ่มสเปซให้มันเก็บของได้มากขึ้นนะคุณก็พับเบาะ นี่ เพิ่มที่เก็บของอันนี้ก็สามารถที่จะเอาของชิ้นใหญ่ๆมาใส่ในรถได้นะครับเบาะกว้างทีเดียวนะนี่เทียบสัดส่วนให้ดู นะครับ หัวอาจจะติดนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือนั่งแบบสบายๆแต่ว่าก็สามารถที่จะเอาไปทำ activity อะไรต่างๆได้เอาไป outing ได้อะไรได้ไปตั้งแคมป์ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยออกแบบให้สามารถใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับครอบครัวพ่อแม่ลูกนะเข้าไปแล้วก็เอาของไปวางไว้ได้นะครับอันนี้ก็คือ ความอเนกประสงค์นะครับภายในห้องโดยสารของตัว Mitsubishi Xpander Cross ครับ ครับดูภายในห้องโดยสารนะผมก็มี prop มาดูนะว่าวางของได้ขนาดไหนนะนี่ กระเป๋าเดินทางสัมภาระนะสำหรับครอบครัวก็มีประมาณไม่เยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่ามันมีที่กว้างมากนะภายในห้องโดยสารนะบรรจุของได้เยอะทีเดียวชิ้นใหญ่ๆก็ใส่ได้นะขนตู้เย็น หลายคิวได้เลยนะ10 กว่าคิวเนี่ยผมว่าเข้าได้สบายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความอเนกประสงค์ในเรื่องของการพับเบาะแล้วคุณสามารถที่จะบรรทุกของได้ครับ หลังจากที่ได้ลองขับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันครับว่าตัว Mitsubishi Expender Cross นะเป็นยังไงบ้างนะครับ feeling ที่การขับนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ 105 แรงม้า 141 นิวตันเมตร ผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือช่วงล่างครับที่รู้สึก firm นะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ การส่งกำลังของเกียร์ค่อนข้างจะ smooth นะครับ แล้วก็ยิ่งได้ช่วงล่างที่สูงขึ้นมาจากเดิมอีก 20 มิลลิเมตรเนี่ย มันสามารถทำให้เราลุยได้มากขึ้นนะครับ โดยรวมๆแล้วถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งสำหรับครอบครัวที่อยากจะได้ความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารนะครับ 7 ที่นั่งหรือว่าจะพับเบาะแล้วก็ขนของไป อันนี้ตอบโจทย์ของคุณครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ตัว Mitsubishi Expender Cross นะครับ ก็อย่าลืมครับ แวะเวียนไปได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศครับ